เรื่องราวของครอบครัวยะสันเทียในภาคอีสานของไทยที่ได้สืบเชื้อสายร่างทรงย่าบาหยันมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งเชื่อกันว่าจะเลือกแต่เพียงร่างหญิงสาวเพียงเท่านั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการ spoil ล้วนๆ หากทุกคนไม่อยากโดน spoil และอยากไปหาดูเอง รบกวนปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ แต่หากทุกคนอยากฟัง spoil คลิปนี้ เชิญติดตาม รับชม รับฟังได้เลยครับ เรื่องราวถูกถ่ายทอดผ่านการทำสารคดี ติดตามชีวิตครอบครัวยะสันเทียในภาคอีสานของไทย ที่ได้สืบเชื้อสายร่างทรงย่าบาหยันมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งเชื่อกันว่าจะเลือกแต่ร่างของผู้หญิงเพื่อสืบทอดทายาทโดยมีป้านิ่มเป็นผู้สืบทอดสายเลือดร่างทรงคนปัจจุบัน ระหว่างที่การถ่ายทำสารคดีกำลังดำเนินอยู่นั้น ทุกคนเริ่มพบอาการแปลกประหลาดหลายอย่างเกิดขึ้นกับมิงหลานสาวคนเดียวของตระกูล ทุกคนจึงคาดว่ามิงน่าจะถูกรับเลือกให้เป็นทายาทร่างทรงคนต่อไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปมิงกลับมีอาการน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จนสมาชิกในครอบครัวเริ่มสงสัยว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เข้ามาอยู่ในร่างกายของมิงอาจจะไม่ใช่เทพบาหยันอย่างที่ทุกคนคิด แม่ของมิงนางน้อยเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ไม่เชื่อว่ามิงจะถูกผีร้ายเข้าสิง จึงเร่งให้มีการทำพิธีกรรม รับขันให้มิงเป็นร่างทรงคนต่อไป แต่ป้านิ่มไม่ยอมทำพิธีกรรมให้ เพราะเชื่อว่าที่อยู่ในร่างกายของมิงไม่ใช่ย่าบาหยัน แต่นางน้อยไม่ยอมจึงนำมิงไปทำพิธีกรรมกับหมอผีอื่นตามลำพังป้านิ่มตามไปทำลายพิธีกรรมนั้นลง มิงเกิดอาการคลั่งและเตลิดเปิดเปิงไป เมื่อเป็นเช่นนั้นป้านิ่มจึงถามกับลุงมานิตว่ามิงเคยผิดผีกับแม็กพี่ชายของตัวเองหรือเปล่า แม้ลุงมานิตไม่ยอมตอบ แต่หลังจากวันนั้นกิจการทุกๆอย่างของตระกูลยะสันเทียเริ่มพังทลายลงทีละน้อย เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างเริ่มเลวร้ายลง ความลับอันดำมืดของตระกูลก็เริ่มผุดขึ้นมาทีละน้อย สมัยก่อนตระกูลยะสันเทียเคยรับจ้างฆ่าคนไม่เว้นวัน แม้เลิกลาไปนานจนถึงยุคปัจจุบัน คนในตระกูลก็ยังประกอบอาชีพฆ่าสัตว์ฆ่าหมาฆ่าวัวฆ่าควาย เพื่อมาชำแหละเอาเนื้อขาย ซึ่งผิดกับคนตระกูลฝ่ายหญิงที่ทำอาชีพร่างทรง ถือศีลประพฤติตนตามหลักศาสนา ด้วยความลับนี้จึงทำให้ป้านิ่มเชื่อมั่นว่าสิ่งที่อยู่ในร่างมิงตอนนี้เป็นหนึ่งในเจ้ากรรมนายเวรของพวกนี้แน่ จึงเร่งพยายามอัญเชิญย่าบาหยันให้มาทำพิธีไล่ผีและขอขมาเจ้ากรรมนายเวรให้ปลดปล่อยครอบครัวไป แต่ทุกอย่างก็สายไปอยู่ดีเมื่ออยู่ดีๆป้านิ่มก็เสียชีวิตลง ทำให้ทุกคนหมดความคาดหวังในการใช้ชีวิต นางน้อยเป็นคนเดียวที่ไม่ยอมแพ้ เธอจึงจัดการหาหมอผีทำพิธีคุณไสยไล่วิญญาณร้ายออกไปจากร่างของมิง นางน้อยใช้วิธีใดก็ไม่เป็นผล แต่ทุกๆครั้งที่เธอทำพิธีกรรมความลับที่ซ่อนเอาไว้ก็เริ่มผุดออกมา จริงๆแล้วนางน้อยคือคนที่ย่าบาหยันเลือกให้เป็นร่างทรงคนต่อไป แต่นางน้อยกลับปฏิเสธด้วยการใส่ยันลงไปในรองเท้า รวมถึงเปลี่ยนศาสนาเป็นคริสต์ทำให้ย่าบาหยันไม่เลือกเธอแต่ไปเลือกป้านิ่มแทนเมื่อเป็นเช่นนั้นนางน้อยจึงกลับไปหาย่าบาหยันที่เคยปฏิเสธไปเธอจัดวิธีกรรมรับขันเพื่อรับย่าบาหยันเข้ามาพร้อมๆกับผนึกวิญญาณร้ายไปพร้อมกันทีเดียวแต่แล้วผีร้ายกลับมาบังตาแป้งให้เข้าใจผิดว่าลูกของเธอหายไปเธอจึงพังยันเข้าไปหามิงเพื่อไปเอาลูกคืนแต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือมิงที่ทำลายยันได้สำเร็จมิงจึงลงมือฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นั่นก่อนบุกไปทำลายพิธีกรรมและฆ่าทุกคนที่ลานพิธีกรรมอย่างเลือดเย็นนางน้อยที่รับเอาย่าบาหยันเข้าร่างกายได้สำเร็จนางน้อยที่ทำพิธีรับย่าบาหยันเข้ามาได้สำเร็จจึงทำพิธีกรรมไล่ผีออกไปจากมิงตามลำพังแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมิงหลอกล่อให้นางน้อยตายใจก่อนใช้มีดแทงคอนางน้อยให้ล้มลงและเผาร่างกายของนางน้อยทั้งเป็นพริบตาเดียวที่เพลิงลุกไหม้กล้องก็ล้มไปจับภาพได้พอดีว่ามีตุ๊กตาสาปแช่งของตระกูลยะสันเทียวางอยู่ใกล้ๆและภาพก็ตัดลงทีมงานได้นำภาพบันทึกสัมภาษณ์ป้านิ่มครั้งสุดท้ายก่อนเสียชีวิตมาเปิดภาพที่ปรากฏขึ้นนั้นคือป้านิ่มทำพิธีการไหว้ย่าบาหยันตามปกติแต่เมื่อไหว้เสร็จป้ากลับโยนถาดทิ้งแบบไม่พอใจทีมงานจึงถามป้านิ่มไปว่าทำไมป้าถึงทำอย่างนั้นป้านิ่มจึงสารภาพว่าตัวเธอเองยังไม่รู้เลยว่าป้าบาหยันเข้าร่างจริงหรือไม่ก่อนหนีไปร้องไห้ตามลำพังเพียงคนเดียวและหนังก็ได้ตัดจบไปครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการสปอยรายละเอียดต่างๆภายในหนังเรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเพียงบางส่วนของหนังเรื่องนี้เพียงเท่านั้นพูดได้เลยว่าหนังเรื่องนี้น่ากลัวเอามากๆและซับซ้อนไปด้วยสิ่งลี้ลับมากมายสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบและอยากจะไปหารับชมต่อก็อย่าลืมไปหาชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ